แล้วนั่นนะตักพอเอาเราเอา ดอกเหี่ยวใส่ไปเลย ดอกเหี่ยวต้มไปด้วยกันเนี่ยต้มกับกระดูกหมูมันจะได้เปื่อยเร็วๆ แห้ง เจ้าได้ กระดูกหมูที่เขาตุ๋นไว้เนี่ย เอาละ นี่ครับ เติมเกลือลงไปหน่อยสักหน่อย เอาเถอะ ต้มไว้ ต้มกระดูกเปื่อยกัน เออเนี่ยเขาจะเอา เอาแครอทกับหัวไอ้ผักกาดขาว หรือว่าหัวไชเท้าเราลงไปต้มด้วยกันเฮีย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบ่งน้ำออก เขาจะกินต้มจืด เขาใครอยากกินต้มจืดเขาต้มทีเดียวไปเลยเอาเขามาแบ่งเอา อยากกินน้ำขนมเส้นน้ำเงี้ยว เขาอยากกินต้มจืดเอากินก็เหมือนเหมือนกัน ก็เตอะกำลังจะเดือด เอาละ ต้มผักไอ้ต้มแครอทกับหัวผักกาดน้ำก็จะได้หวานหน่อย จำเป็นต้องใส่ผงชูรสก็ได้รสดีก็ได้ ก็ตามต้มผัก เอ้ยมันก็ถึงหวานอยู่แล้ว เนี่ยเจ้าน้ำต้มกระดูกหมูที่ เอาแบ่งตะกี้เนาะเอาแบ่งไว้ น้ำซุปมัน เราแบ่งออก จากว่าเหลือจะต้มจืดนะอันนี้จะแบ่งน้ำพริกน้ำเงี้ยวเจ้า นี่เจ้าเอาจิ้น หมูบดลงไปแล้วก็เอาน้ำพริกลงไป น้อยน้ำพริกต้องกัน แล้วถ้าเอาน้ำซุปเนี่ยนะ หลาดลงไปให้หน่อยเอามาใส่น้ำมันแล้วนะ มาใส่แล้วน้ำมันน่ะ น้ำมันใส่แล้วมันมันอยู่ละน้ำพริกที่มันมันอยู่ละ เอาเถอะ ขนาดเอามะเขือส้ม มะเขือส้มน้อยลงไป กลนด้วยกันน้อยๆ อืมเอาน้ำพริกมันนั่นนี่ คั่วด้วยกันนี่ โอ้เอาน้ำลงไปหน่อยดีกะ คั่วด้วยกันมีด้วยกันนี่ เดี๋ยวมันแดงละมันก็จะแดงขึ้นเลย เอาเกลือลงไปให้หน่อยเกลือเม็ด มันต้องเติมน้ำพริกไปมันน้อยน้ำพริกมันพอน้อยไป พอละสีมันแบบเผ็ด ใส่ลงไปเหมือนสักน้อยเหมือนได้อ่ะ น้ำพริก คั่วไปก่อน คั่วหนีบ คั่วให้มันหอม เอาเถอะ สีสันหอมหอมหอมจะได้ ขนาดคั่วแล้วยังหอมด้วย โอ้ว่าแล้วน้ำลายปุน้ำลายสอเขา โอ้ไปไหวอย่างนี้ น้ำลายย่อย เนาะกำนันแล้วเขาก็ เปลี่ยนเอานี่เนาะ เอาน้ำต้มมา น้ำต้มมันขึ้นมาให้หน่อย เอาจากนั้นก็เอาน้ำพริกที่เขามีเนี่ย น้ำพริกกับจีดเนี่ยลงไปเลยนี่ ลงไปน้ำซุปนี่ นี่ มันละ แต่มันมีก้อนเลือดมาได้เขามันอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ไอ้ไปว่าสาวเฒ่าในต่างแดนเจ้า ขาดเลือด มาใส่เลือด มีเลือดกับใส่กับเป็นหยัง มีแต่ได้กินเต่าอันเจ้า ล่ะ สีสันมัน พอละ โอ้ยหอมเตะดังเขา พอละ โอ้ยหอมหอมหอม แต่เขาหม่อนบักเข้มข้นนะเดี๋ยวจะตั้งต่ำ บทันเอาแผ่นใส่ละมั้ง